เวลาเราเปิดก๊อกน้ำดื่ม หรือว่าเห็นรถขยะมาเก็บขยะหน้าบ้านไปจัดการเนี่ย เราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงคนที่อยู่เบื้องหลังเท่าไหร่นะครับ
จริงด้วยค่ะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเรื่องคุณภาพชีวิต เรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ ของเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับงานด้านสุขาภิบาลเยอะมากเลยนะคะ
ครับ โดยเฉพาะตำแหน่งที่เราจะคุยกันวันนี้ นักวิชาการสุขาภิบาล ซึ่ง หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่บทบาทนี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแกนหลักเลย วันนี้เรามีเอกสารตัวหนึ่งเป็นมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของทางราชการใช่ไหมคะ
ครับผมเราจะมาลองเจาะลึกเอกสารนี้กันดู ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตำแหน่งนักวิชาการสุขาภิบาลเขาทำอะไรกันแน่ มีความรับผิดชอบยังไงบ้าง ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลยไปจนถึงระดับเชี่ยวชาญเลย
น่าสนใจมากค่ะ คือถ้าให้มองภาพรวมๆก่อนนะคะ จากเอกสารเนี่ยหน้าที่หลักๆก็คือใช้ความรู้ทางวิชาการ มาจัดการปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับสุขาภิบาล แล้วก็อนามัยสิ่งแวดล้อม
อ๋อ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว แต่รวมถึงการป้องกันด้วย แบบว่าต้องศึกษาวิเคราะห์วิจัยอะไรพวกนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ทั้งศึกษา วิเคราะห์ วิจัย เพื่อหาทางป้องกันปัญหาในระยะยาว แล้วก็ต้องวางแผนงานดำเนินงานตรวจสอบประเมินผลด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่วิชาการอย่างเดียว
แปลว่าต้องมีลงพื้นที่ มีจัดการข้อมูล มีแนะนำคนอื่น หรือแม้แต่เรื่องควบคุมโรคที่เกี่ยวกับชุมชนด้วย ครบวงจรเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ เหมือนต้องทำได้หลายอย่างมากๆ ทีนี้ถ้ามาดูตามระดับตำแหน่งนะคะ เริ่มจากระดับแรกสุดเลยก็คือระดับปฏิบัติการ
ระดับปฏิบัติการ อันนี้คือเหมือนน้องใหม่เพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมครับ ดูจากเอกสารแล้วเหมือนจะเน้นงานพื้นฐานก่อน
ค่ะ ก็เน้นการเรียนรู้งาน ศึกษาค้นคว้า รวบรวมข้อมูลเบื้องต้น ช่วยเหลือรุ่นพี่ หรือว่าตรวจสอบอะไรเล็กๆ น้อยๆ ตามแนวทางที่มีอยู่แล้วค่ะ เป็นการสร้างพื้นฐานให้แน่น
พอขยับขึ้นมาหน่อยเป็นระดับชำนาญการ อันนี้คือเริ่มต้องเก่งขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ ระดับชำนาญการหนีความคาดหวังจะสูงขึ้น ต้องเริ่มวิเคราะห์ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นได้เอง อาจจะต้องพัฒนาแนวทางหรือปรับปรุงมาตรฐานการทำงานเดิมๆให้ดีขึ้นค่ะ
อย่างเช่น ถ้าเจอปัญหาน้ำเสียซ้ำซากในชุมชน ระดับชำนาญการก็อาจจะต้องลงไปดูว่า เอ๊ะ สาเหตุจริง ๆ มันคืออะไร แล้วก็เสนอทางแก้ที่มันยั่งยืนกว่าเดิมแบบนี้หรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีบทบาทในการให้คำปรึกษาแนะนำที่มันซับซ้อนขึ้นด้วยค่ะ
แล้วก็มีระดับชำนาญการพิเศษ อันนี้ดูจากชื่อตำแหน่งแล้วน่าจะเก่งมากๆเลยนะครับ
ค่ะ อันนี้คือต้องมีความเชี่ยวชาญสูงแล้วค่ะ คือจะขยับจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มาเป็นการมองภาพรวม วางกลยุทธ์ หรืออาจจะวิเคราะห์วิจัยเพื่อเสนอเป็นนโยบายเลยก็ได้
โหดูแลโครงการใหญ่ๆ กำกับดูแลให้คำปรึกษาที่ซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ เป็นการใช้ความเชี่ยวชาญเพื่อชี้นำทิศทาง แก้ไขปัญหาที่แบบยากมากๆ อาจจะต้องให้คำปรึกษาผู้บริหารระดับสูงด้วยค่ะ
ๆ สุดท้ายคือระดับเชี่ยวชาญ อันนี้คือสูงสุดแล้ว
ค่ะ ระดับเชี่ยวชาญนี้ก็คือ เป็นผู้เชี่ยวชาญสูงสุดในสายงาน อาจจะริเริ่มการศึกษาวิจัยที่ซับซ้อนมากๆ หรือให้คำปรึกษาเชิงนโยบายระดับประเทศกำหนดทิศทาง สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ให้กับวงการสุขาภิบาลเลยค่ะ
ฟังดูแล้ว แต่ละระดับนี่ต้องการทั้งความรู้ทักษะ แล้วก็คุณสมบัติส่วนตัวที่ต่างกันไปนะครับ แล้วความรู้ที่จำเป็นหลักๆ เลยนี่มีอะไรบ้างครับ ดูท่าจะกว้างมาก
กว้างมากค่ะ หลักๆ ก็ต้องรู้เรื่องสุขาภิบาล อนามัยสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะของเสีย คุณภาพน้ำ อาหารปลอดภัย แล้วก็เรื่องระบาดวิทยาด้วยนะคะ
กฎหมายแล้วครับสำคัญไหม
สำคัญมากค่ะ พวกกฎหมายสาธารณสุข กฎหมายสิ่งแวดล้อมนี่ต้องรู้เลย รวมถึงความรู้เรื่องการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA แล้วก็ผลกระทบทางสุขภาพหรือ HIA ด้วยค่ะ
อ๋อ เพื่อให้แน่ใจว่าการพัฒนาต่างๆ จะไม่ไปกระทบสุขภาพคนกับสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องมีทักษะมาสนับสนุนความรู้พวกนี้ด้วยนะคะ
ทักษะอะไรบ้างครับที่จำเป็น
ก็ การจัดการข้อมูลค่ะ ข้อมูลมันเยอะมาก ทักษะคอมพิวเตอร์ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ การประสานงานนี่สำคัญเลย เพราะต้องคุยกับหลายฝ่าย การบริหารโครงการ แล้วก็เรื่องการสื่อสารค่ะ ต้องอธิบายเรื่องยากๆให้คนอื่นเข้าใจได้
ครับผม นอกจากความรู้ทักษะแล้วเรื่องคุณลักษณะส่วนตัว หรือที่เรียกว่าสมรรถนะล่ะครับ
อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องมุ่งมั่นทำงานให้สำเร็จ มีใจบริการที่ดี ยึดมั่นในความถูกต้อง มีจริยธรรม ทำงานเป็นทีมได้ดี ต้องคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาเก่ง ละเอียดรอบคอบ แล้วก็ มีจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วถ้ามีคนสนใจอยากจะเข้ามาทำงานด้านนี้คุณสมบัติเบื้องต้นคืออะไรครับ
โดยทั่วไปเลยนะคะ ก็ต้องจบปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในสาขาที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น สาธารณสุขศาสตร์ อนามัยสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์สุขาภิบาลอะไรพวกนี้ค่ะ ตามที่กพหรืออบตเขากำหนด
แล้วถ้าเป็นระดับสูงๆขึ้นไปก็ต้องมีประสบการณ์ด้วย
ใช่ค่ะ ระดับชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ หรือเชี่ยวชาญ ก็มักจะต้องมีประสบการณ์ทำงานตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วเนี่ยนักวิชาการสุขาภิบาลมีบทบาทหลากหลายและสำคัญจริงๆนะครับ ตั้งแต่งานหน้างานในพื้นที่ไปจนถึงระดับนโยบายเลย
ค่ะ ซึ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยก็ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพ ต่อคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนเลยค่ะ มันคือการดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีให้ปลอดภัย
เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับ ก่อนจะหมดเวลาวันนี้มีประเด็นอะไรทิ้งท้ายให้เราได้คิดต่อไหมครับ เกี่ยวกับบทบาทนี้ในอนาคต
อืม น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ในอนาคตที่โลกเรามีความท้าทายใหม่ๆ ตลอดเวลา อย่างเรื่องโลกร้อน มลพิษแบบใหม่ๆ หรือโรคอุบัติใหม่ที่มันเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยบทบาทของนักวิชาการสุขาภิบาลจะต้องปรับตัวยังไง ต้องพัฒนาไปทางไหน
เพื่อจะรับมือกับปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ จะรับมือกับความท้าทายพวกนี้ได้ยังไงให้มีประสิทธิภาพ อันเนี้ยน่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ